อะไรมาอยู่หลุมเลยเห็นบ่
เอาลงเลยมันเหอะ ให้เลย
โอ้ เขาขังบ้าน อี
ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วทุกคน ลองกินเมืองไข่นี่แซ่บเลยกะ
ไข่
อืม
กินได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้ก็สาวผู้ไทยพาเข้าป่าทุกคนลมแรงแรงแต่ว่าอ่าฮอดยามฤดูเด้อเฮาก็หากินฤดูนั้นทุกคนอ่าได้ยินอันเห็นอันสาวผู้ไทยลงตลาดเห็นเขาเจ้าหายมาอันไข่มดแดงทุกคนสาวผู้ไทยแย่แล้วชุดก่อนน่ะมันยังทันได้เป็นหมาหั้นนะแต่ชุดนี้ลองแย่ลองเบิ่งทุกคนว่ามันจะเป็นหมาหรือบ่เห็นอันเขาเจ้าไปหายว่าเขาเจ้าว่าอันหางมดแดงมันเป็นหมาแล้วหั้นนะ มากับลูกสาวมื้อนี้
สบายดี
เพิ่นพักโรงเรียนแล้วก็พ่อเพิ่นมากับพ่อเพิ่นพร้อมพ่อเพิ่นขี่รถไปทางหน้าไปอันลัด ลัดไก่ท่าทุกคนสาวไทยกับบ่าวผู้ไทยน้อยก็เลยหาเลาะแย่ไปตามทางแหละแย่ไปพุ่นแหละบ่าวผู้ไทยไปลัดอยู่ทางหน้าท่าทุกคน ไปก่อนอื่น นี่เขาก็ถือโหดเข้ามาทุกคน <laughs> เอาโหดเอาแย่สาวไทยเอาโหดเอาแย่ก่อนอื่นก็อย่าตัดไม้ก่อนตัดไม้เอ็ดไม้แย่ แย่เอาทุกคน มันคันใช้วิธีแย่นี่มันจะ เจ็บน้อยกว่าวิธีที่เราบักลงมาเลยเราสะเลาสะเลาสะเลาเอานะมันครบมันครบเฮาลายแต่อันนี้แหละเฮาแย่เอาแล้วมันครบมีลายทุกคนชาวไทยถือแป้งมาพร้อมแป้งข้าวจี้หรือแป้งข้าวเหนียวหรือว่าประเภทแป้งที่เฮากินได้หั้นนะเอามาโหยเซอร์แบบเวลาที่เฮาแย่แล้วแหละเอามาโหยเซอร์นี่มันจะมันจะมีครบทุกคนมันจะแบบมันลื่นหั้นนะ ไปเอาลายอย่าห่าง ตัดไม้ก่อน โอ้ เสียงเขาเจ้าจุดให้ทุกคนเลย เสียงไม้แตกปุบปับปุบปับอยู่ ป้าลมแหงนี่ แย่ได้ยี่บอกกาเว้ย
ก็บ่ฮู้แหละ
สองช่วง ลมแหงกันเด้อ
ต้องใส่โด ต้องไปก่อน
โลบูอู้ มัดเอาเสื้อมัดเสื้อโหดเอาทุกคนเลย ไป ลงมือ ครั้งแรก แหกมาลือเลยเลยกะ เราเริ่มกันทุกคน อะไรล่ะพี่ยี่พี่ยี่พี่
อะไร
ก้าวขึ้นแนวผ้าทางบนส้มเสื้อแม่เด้อ เห็นแล้วบอกแม่เด้อ
เอ
นี่ เห็นแล้วทุกคนทางหนึ่ง
โอ้ยนั่น
แย่ปะ โอ้เป็นเชยเก้า
ไปพูดได้
โอ้ได้เชย โอ้ไข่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 
โอ้ได้ได้
โอ้เป็นเชย <laughs> โอ้
ได้ลายมอ
หวานเชย ไข่เด้อคุณ โอ้
โอ้
โอ้ยอย่าละมีมานมานเชยเด้อนี่เด้อ โอ้เจ้า โอ้โห เห็นไหม
โอ้ยหมด
โอ้ยไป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 
เสือแป้งเสือแป้ง
อย่ามาอย่ามาอย่ามาก้าหมดหมดไปไปแย่ห่างคุณดีกว่า
ยังไม่อยู่
ไปดู
ยับอยู่ยับอยู่
ไหนไหนไหนเขา
เออน่าน่าน่ะ เห็นหนังเลยผมได้
ลูกลูกไม่ต้องเข้าก็ได้ นี่น้อยน่ะ
โอเค เห็นหนังตัวไหนผมน่ะนะหางน้อยอ่ะไม่ยาวหางตัวละ หางตัวเหลือยังมีเห็นน่าน่าน่า เห็นนะ โอ้ เสือแป้งอะ ว่าว่า
อ๋อเก้า อ๋อเก้าหมดหมด
อายุอายุ
อืมทุกคนสองหัง ว้าว้าวแต่ว่า หมดส้มมันไม่เป็นไข่ทุกคนมันจะเป็นแม่แป้ง อืม นี่ มันจะเป็นแม่แป้งทุกคน ว่าแต่ว่าหมดส้มมีเป็นไข่ เบิ่งไข่มัน เขาซื้อแป้งเลยสบายทุกคนมันไต่เอาโลด เบอร์ตองห้าวทุกคนเอ้ยเป็นแม่แป้งเบิดแต่สิได้ เว้าแต่ว่า มัน ไข่ มันไม่เป็นไข่วะ ว่าแต่ว่าหมดยังไม่เป็นไข่ทุกคนเอ้ย มันจะเป็นแม่แป้งบ่ล่ะ โอ้ไข่ละลายทุกคนเอ้ยเป็นแม่แป้งเบิด หางเดี่ยวนะเต็งทุกคน หางบักใหญ่หนึ่งเป็นแม่แป้งได้กว่า
แม่หมดนะก็ตินจ้ะ ว้าว โอเคหมด
อืมทุกคน
จำจำ นม
โอ้ทุกคนคามลง โอ้โห คือสายนางทายเขียมทาง สาวไทยเขาไปแย่ไข่มดแดงอยู่อยู่ฮาโกงกิน สองห่างทุกคนเลย อืมออกมาเลย มีได้ทันท่ายเพราะว่ามันหกป่ามันหกนะทุกคน และมันไม่ผู้จับอันกล้องเฮ้อ ป้าทุกคน
โอ้ เขาขังบ้านนี่
สองห่างได้นี่นะ
ไล่มากันได้เขาขังแล้วเดี๋ยว
ครับ มันเฮกระลายทุกคนเอ้ย มันหกฮะนะพุ่นปลาอยู่โกงพุ่น มันเป็นเหล้าอ่อนฮะทุกคน มันหก
ลงไปนี่นะแม่
ปลาโสดจาน
ไปนี่
เอาไปลูก โอ้มันเฮกระลายทุกคนเลยมันนักโหดฮะนะ และโหดโหดมันเป็นโหดเบาแล้วมันนักแล้วก็มันเอ็ดอันมันเอ็ดตัวโยนอยู่ทุกคนเลย มันก็เลยเฮลายมันมีอาออกฮะนะ คันเดียวออกมาพี่เพิ่นมันไก่เด้ทุกคน มันหกอยู่ไหนพุ่น
ไปอ่ะ
เอาต่อ
โอ้ยหมดลายก่อนนี่
เอานะลูก
โอ้
ชาวไทยคือกระโบกทุกคนยังอยู่ได้ มานมานมานทุกคนเอ้ยมื้อนี้ สาวผู้ไทยได้ย่านว่ามันยังทันได้เป็นทุกคนไข่มดแดงนะเห็นเขาเจ้าไปหากันเลยเออขึ้นมาหาลองเบิ่งทุกคนเพราะว่ายามมันยังมีเป็นหมากนะ พอขึ้นมาเบิ่งป้าทุกคนมันมันจนเป็นแม่แป้งเลย
เธอมันได้ไล่แล้วเจ้า
อ๋อได้ลูก
เธอมันได้ไล่แล้วจะเอาไปให้นะมั้ย
โอ้ยหากินก็ยังบ่แห้งเลย
เธอมันได้ไล่ เอาไปให้นำก็ได้
คัดแม่มันออกมาทุกคนเลย แล้วก็จะไปหาอีก
เอ
จะได้ก็ยาวไปแง่อีกอยู่
อ
ยังเห็นอีก
หมด ต่อมาค่ะ
อืมทุกคนสาวไทยเอาสองห่างเอาอยู่แต่ป่าพูนโอ้ บูออกมาพอแห้งเพื่อจะได้ อืมเอาออกแม่มันเลย
มีทาน
นางอยู่หันนั้นพร้อม
ว้านี่ตัวนี้
เมื่อมันครบเด้อเจเจ็บมันครบ
นี่ตัวนี้มันยังยังเยอะอันนั้นแหละ
อืม สี่หางเต็มกระตอกน้อย กะว่าย่านว่าไม่ได้ใครประชมทุกคน ถือกระเตาะน้อยขึ้นมา สี่หางเต็มกระเตาะ <laughs> มีขึ้นว่ามันอะไรได้หางมาชมนะถือขึ้นมาเพื่อชื่อว่าคันว่าได้ก็เอาไม่ได้ก็ย่าขึ้นมาปัดแง่เบิ่งว่าป้าไข่มันมามาบนคูหางเลยทุกคนเห็นหางเหลือก็มาหางนั้นเลย จะไหนครับเอาอีกอีกกูหางหนึ่ง
ขอบคุณนะ
เหยียบเหยียบ
เออเออ
<laughs> ไม้นี่เอาลงเลยไม้นี่เหรอ ให้เลย ไม้เจ้ายังทิ่มได้ เอาลงเอาลงเลย ไม้นี่หาเนี่ยอยู่อยู่หลุมเลย อยู่แถวบ้านเลย
มันมันบาง
มันเบาเวลาเวลาหาไปเนี่ยแถวบ้านนะ
มันเบา โอ้ย
อ๋อผมพาอยู่หางหนึ่ง
เอาต่อ หน่อไม้เหมือนบ้าง มันมาคือ
ห่างโอ้
เข้าไปคือ อะไรมาอยู่หลุมเลยเห็นบ่ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยยังอยู่ได้พอเบิดอี
โอ้ย
ยิ้มเฟ้อไอ้ชาวไทย
คุ้มค่า อยู่ซื้อเนี่ยค่ะ
ได้ห่างห่างนั้น
โอ้ โอ้
มันได้ช่องชั้นห่างเลย
แย่ฉันถึงฉันลุ่มลง ตก แย่ฉันถึงมันไม่ได้ แม่โปแม่แป้ง แม่โปหมดชม มีฟันวันละได้ไข่มดแดง ลายปานนี้เออเออ เห็นบ่โมนอะที่โมนมันครบ งอนนี่จนแดงพุ่นแหละงอนมันครบ บ้าเอาไปให้ก็ได้หลายแสนเติบเลย
ฮอดแสน
เอาให้ไป
ฮะ
ฮอดบ่แสน
ฮอดเอ้ย
โอ้แต่ฉัน
ก็ลง
เอาลงสตอรี่ให้เฮ้ย
ได้
ขับไป
พอได้ ขนมเฮอบางไอ
เนาะ หาได้แต่ไม่ได้บอลเชอร์กันนะมั้ง เออ หาจะไม่ได้บอลดิเซอร์กันนะ ไป
กันจะหาต่ออีกก็ได้อยู่ปลาตัวนี้นะ
ลายเลยแต่มันมันแบบมันยากทางเข้าทางออกนะเวลาเขาแย่แล้วแหละเวลาเขาอย่าเอาแม่มันออกนะค่ะมันอยู่บนโหกนี่เขาออกไม่ได้ทุกคนพอมันไต่ขึ้นตามงาไม้มันไต่ขึ้นมาเสื้อเขาได้เขาชื่อเขาแย่แล้วเขาออกมาเป็นแป้นพี่แหละมันไต่ขึ้นเขาไม่ได้ทุกคนพอซับไปคือกระโบกดิ มันอยู่โกโก้ผลแห่งลายไข่มันนะหังมันนะแต่ว่าเฮาเฮาโกงเฮาเฮาเลิกไล่ไม่ได้แย่ไข่เนี่ยอย่ามันอย่ามันคบเฮาเอง ป่ามันหกไปหาเลาะตามแคมทางนี่แหละหาเลาะแย่ไปตามแคมทาง นี่ทุกคนได้ครึ่ง ครึ่งโหดทุกคนเลย ไป มือเขาก่อนทุกคนเพราะว่าถ้าอิดว่าเยอะกินเขาอยู่ป่านี่แหละ ผัดอันดูสายให้ทุกคนดูสายน้อยนะไปเอาไปป่าน้ำปลา ย่าไปอยู่เอาไปป่าป้าสว่าให้เขาป้าโทรนำทุกคนจะเป็นต้องได้มือเอามือกินอยู่อื่นพูดแหละ ไป ตอนนี้เขาก็มาฮอดเหินแล้วทุกคนยังอีกกระโตกหนึ่งเสาไทยแบ่งหายเลยทุกคน ได้ซองกระโตะ ยังมาฮอดเฮินปุ๊บสะอันเขาเจ้าสามทามซื้อนะทุกคนแบ่งให้ให้เขาเจ้าได้ได้ซองกระโตะเลยกะ ได้ซองแสนกระโตะละแสนทุกคนเสาไทยให้ แบบมันลายฮะนะก็เลยแบ่งให้ซื้อขนมให้เด็กน้อยแน่แล้วก็เอาไว้กินแน่ทุกคนเลยมื้อหน้าจะขึ้นไปหาอีก มีคือมีฟันว่ามันละได้ลายปานนี้ทุกคนชาวไทยเอาขึ้นนะคือเชื่อว่าถือกระโตะน้อยแบบนี้แหละขึ้นนะขึ้นไปหานะคือว่ามันมีได้นะบัตรชาวไทยหาแง่นะทุกคน หางหนึ่งได้กระโตะสำเนียทุกคนหางเดียวคันว่ามันมีเฮนำนะคันเอากระบุงแบบแง่นะป้าแห่งได้ลายทุกคนเลยอันนี้มันเฮก็ลายกว่าอีก อืม อันนี้ก็ไว้กิน กระโตะหนึ่งเขาก็เอาไว้เชื่อตู้เย็นทุกคนเอาไว้กินนี่เอาไว้โคจะไข่ส่วนตัวนี้เขาก็อย่าล้างให้มันเก่งๆแล้วก็เอาไปโคแล้วก็จะเอามา มาก้อยทุกคน ก้อยแล้วก็แบ่งเอาไปให้ข้าวย่านำ
กู อันนี้มา
หลังจากที่มาแล้วก็ โคก่อนทุกคนเอ้ยล้าง ล้างไข่มันส้มคักๆแล้วก็เอามาโค โคมันสุกก่อนนะแล้วเขาก็จัง ไปสุก สุกไข่มดแดง
ไข่จะเพลว
อืม เขาโอะได้เลยทุกคนนี่ เขาโค มันสุกเลย เพื่อมันชิ้นเย็นหน่อยนึงเวลาเขาสุกมันผักหอมมันจึงมีอันนั้น แบบนี้นะ แซ่บไปอีกแบบทุกคนคันเรากินดิบนะมันแซ่บไปอีกแบบแต่ว่ากินสุกก็แซ่บกินกินสุกนี่มันก็ มันเขาเอิ้นอะไรมันมันมันหอมๆอืม แต่คันกินดิบนะ
มาดิหนู
มันเป็นน้ำโพดกินดิบนะและเด็กน้อยจะกินน้ำเด้ ก็เลยเอ็ดสุกกินเอา
ไอ้ข้าไปกิน
ฮะ
กิน
จะไม่กินบ่ ไม่กินจะย่าเว้ยอาหารแซ่บ
มันมันแหงโคตร
อาหารชั้นสูง
มันมันแหงโคตรคนมีหมาก
เอาไปไม่เยอะ
ไอ้จีตะคน
อืมสวัสดีทุกคน เดินสี่ก็ยังหนาวทุกคนเคยเห็นอยู่บ่ ปกตินี่มืดแล้วหนาวนี่ร้อนแล้ว ยังหนาวอยู่ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
เตะดัง
มาเด้อทุกคนเด้อ มากินก้อยไข่มดแดงนำกัน มาคือทันสมองนี่เด้อกายสมองนี่ไม่ได้กิน ขึ้นไปแย่อยู่ผูมันได้เผื่อจะได้กินนี่กะ นี่แหละเขาเจ้าให้อย่าไปต่อราคาเขาทุกคนเอ้ยเผื่อจะได้กิน มันครบเจ็บคือเปอร์นี่ ซิมบ่กะ ซิมบ่
เนี่ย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  ใครกินชีดอ
อืม หืม
ใครกินชีดอ
ไปกินชิดอกมาเด้อทุกคนเอ้ยกินข้าวนำกันบัดนี้ ก้อยไข่มดแดง โคไข่ ใส่ไข่มดแดง
อืม
อืม เป็นแล้วเหรอ
แซ่บ
แซ่บ เป็นเลยกะ
ค่ะ
อืม อืม ไข่มดแดงยั่วๆอาหารชั้นสูงเด้อ
ไปจะได้กินไม่ง่าย
ลองกินมันไข่นี่แซ่บเลยกะ
ไข่
อืม
ไม่กินแล้วเมื่อกี้นี่
อืม
มันไข่มันไข่แล้ว
ยำจุยๆครับ
เขากัดแล้วมันมันนุ่ม
อืม ค่าคือต่อต่อเชอไง
แต่เนาะ
ต่อเออต่อเชอ หนังต่อเชอ
เพราะว่าเจอตอนยังเว้นอ่ะ
ตอนน้ำตอนน้ำ
เนี่ย จากนี้เขาไปรู้เลย